สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็จัดชุดเซตงานหัวนะคะ ไม้เลี้ยงนอกตู้เนาะเป็น EP ที่ 14 หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าปูก็จะขึ้นตัวหนังสือให้เนาะถ้าโทรมาก็งานหัว เลี้ยงนอกตู้ชุดที่นี่นะคะ ตามที่ปูขึ้น มุมซ้ายมือเลยนะคะ ก็ 1 ชุด 200 บาทเหมือนเดิมนะคะ สำหรับ EP นี้ก็จะมี 4 หัวบ้าง 5 หัวบ้างค้ากันไปนะคะ EP นี้ก็จะเป็นไม้มีชื่อจะเยอะกว่าลูกไม้นะคะ วันนี้มีทั้งเป็นงานชุดและเป็นงานหัวเดี่ยวนะคะ ถ้าเป็นรับแต่งานหัวเดี่ยวก็จะมีค่าส่งอยู่ที่ 20 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 23 สิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งให้วันพรุ่งนี้ วันที่ 24 สิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่ 1 กัน ชุดที่ 1 จะมี 4 หัวนะคะ ตัวที่ 1 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นหัวแบบนี้ เป็นกอนะคะ เนี่ย หน้ากัดแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสุนทรภู่นะคะ เป็นไม้เก่าก็ประมาณ 1 ที่นับได้ก็ 1 2 3 4 ประมาณ 5 นะคะ แต่ดูหัวเขาเอาไปปลูก เป็นกอขึ้นกระถางได้เลยนะคะ สุนทรภู่ ตัวที่ 2 ตัวนี้ปูไม่แน่ใจเลยว่าเป็นสีเบญจรงค์ไหม หรือว่าเป็นลูกไม้นะคะ หัวก็จะแหว่งไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเบญจรงค์ก็ไม่ใช่ของไทยนะคะ ที่สวนมีแต่ของนอกเนาะ ตัวที่ 3 ตัวนี้จะเป็นองคตถือสารนะคะ เนี่ย หน้าอยู่ข้างนอกตู้ก็จะสวยนะคะ แต่ดูหัวเขา นี่นะคะ ตัวที่ 3 ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ น่าจะเป็นลูกของหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ ใบใหญ่มาก ตอนส่งปูจะตัดใบอันนี้ออกเนาะ อันนี้โชว์ให้ดูนะคะ ก็จะเหลือ 1 ใบ ขอคนที่รับได้กับไม้งานหัวเนาะ ไม่เน้นใบนะคะ นี่ เพราะว่าเป็นมีหัวแล้วเอาไปปลูกก็ ขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ปูก็จะมีป้ายชื่อแบบนี้ให้ทุกต้นนะคะ ห่อตุ้มนะคะ ห่อตุ้ม นี่ ตัวนี้จะเป็นชุดที่ 1 นะคะ ชุดที่ 1 ชุดต่อไปชุดที่ 2 ก็มี ถ้านับเป็นหัวก็จะมี 5 นะคะ แต่ปูให้เป็นคู่กันไปเนาะ 1 ตัวนี้จะเนี่ย1ตะวันพันดาว อันนี้ตัวแท้ๆนะคะ ตัวนั้นจะเป็นลูก นี่นะคะ ตัวเนี้ยแม่ถือฝักเนาะ นี่มีหน่อหนึ่งหน่อนะคะ หัวไม่ต้องพูดถึง นี่ หนึ่งตะวันพันดาว เป็นไม้แดง นี่นะคะ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ตัวนี้จะเป็นสยามบะฮูรงเป็นตัวแผงนะคะ ตัวสยามบะฮูรงจริงๆจะเป็นสีแดง แต่ตัวเนี้ยแผงเป็นหน้านี้ แล้วก็หัวนะคะ ตัวที่สาม ลูกไม้นะคะ เหมือนศิลาหุ้มทองไหม นี่นะคะ เป็นด่างเหลืองมานะคะ หัวก็นี่ นะคะ ลูกไม้สวยมาก ตัวที่สี่ ตัวนี้จะเป็นจังหวัดสงขลาปูจะให้ไปทั้งสองอันเนาะหัวก็เนี่ย นี่นะคะ ได้คู่กันไปเลย ตัวนี้จะเป็นชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองชุดต่อไปชุดที่สามนะคะ ต้นที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น หนุมาน เดี๋ยวนะคุกฝุ่น นี่หัว ดูเขี้ยวเขาเอาไปปลูกอีกไม่นานนะคะ ได้ผลก็จะ เป็นแบบ งอกเงยขึ้นมาเนาะนี่นะคะคุกฝุ่น ตัวที่สองนะ นารีบูรพานะคะเนี่ยดูที่ปูเลี้ยงนอกตู้ช่วงนี้หน้าสวย ตัวนั้นอยู่นานนะคะ สีจะเข้มหน่อยแต่ตัวนี้ออกมาได้ไม่นานนะคะ ดูออกมาทีก็ดอกมาเต็มเลย <coughs> ขอโทษค่ะนี่นะคะสองนารีบูรพาหัวก็นี่ สามจะเป็นเดือนกันยายนนะคะ หัวนี้นะคะ สี่จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ เป็นด่างใบกลมนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ หัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็จะประมาณนี้แต่ก็ขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าได้ไปมันเหี่ยวก็ตัดใบทิ้งได้เลยนะคะนี่ ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามชุดต่อไปชุดที่สี่นะคะ ตัวที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นสยามพหุรงค์เดี๋ยวปูจะตัดใบนี้ทิ้งให้เนาะก็จะเหลือหนึ่งใบหนึ่งหลอดนะคะ แต่ดูหัวนี่ เขี้ยวก็เยอะนะคะเนี่ย สยามพหุรงค์นะคะ นี่หน้าเขาสวย ตัวเนี้ยสวย ตัวที่สอง เจ้าสัวนะคะนี่หัว เจ้าสัวจะได้หน้านี้นะคะ ส่วนมากที่สวนเนาะ สามนารีบูรพานี่หัว นี่นะคะ นี่อยู่นอกตู้สวยนี่นะคะ นารีบูรพาสี่ นี่ ก็จะเป็นเนี่ยมาตัวเดียวกับสีแดงนั้น แต่ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ แม่ถือฝัก หนึ่งตะวันเนาะนี่เป็นลูกไม้นะคะ สวย ชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่ ชุดต่อไปชุดที่ห้าตัวนี้จะเป็น เพชรพญามังกรนี่นะคะ หน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าอยู่ในตู้จะสูง พอดีมันอยู่นอกตู้แล้วมันก็จะเตี้ยนะคะ หัว นี่นะคะ เตี้ยและหน้าเข้มขึ้น สีเข้มขึ้นนะคะหนึ่ง เพชรพญามังกร เดี๋ยวใบนี้ตัดให้ สองบอนกาบ แหลมทอง มีสามมีแม่หนึ่งหน่อสองนะคะ ดูหัวเขา นี่กาบแหลมทองนะคะ ต้นที่3ตัวนี้จะเป็นกาบลูกไม้ มีแม่หนึ่งหน่อหนึ่งนะคะแต่ดูความสวยก่อนนี่สีหวานๆเลย ลายและสีจะคล้ายกับเทราปตีนะคะหน้าแก่จัดเนาะแต่เพียงแต่เขาเป็นบอนกาบนะคะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะนี่นะคะหน้าสวยๆเลย4จะเป็น พญามนนะคะพญามนนี่ ชุดที่5นะคะชุดที่5ชุดต่อไปชุดที่6นะคะก็มี4นะคะแต่ตัวนี้เป็นกอเลย หน่อหนึ่งเอ้ยแม่หนึ่งหน่อสอง ดูหัวนะคะสุดปรารถนา นี่นะคะเดี๋ยวเขาหน้าก็จะกัดสีสวยนะคะ หัวใหญ่มาก สุดปรารถนานะคะ1 2ตัวนี้จะเป็น แก้วมังกร ปูให้ไปทั้งสองหัวนะตอนปลูกปูปลูกคู่กัน นี่นะคะมันก็จะมีสองหัวแยก นี่ แก้วมังกร3ตัวนี้จะเป็น ปูไม่แน่ใจว่า เป็นมนต์สวรรค์ไหม นี่นะคะ นี่หัว ต้นที่4เป็นลูกไม้นะคะ เหมือนตัวยอดมงกุฎเลยนะคะด่าง เนี่ย เหมือนอันนี้เขามันจะยุบไปหรือเปล่าแล้วก็อันนี้เป็นหน่อเขานะคะนี่ นะคะลูกไม้เมล็ด ชุดที่6นะคะชุดที่6ชุดต่อไปชุดที่7ก็4หัวจะเป็นชุดไม้เก่าเนาะต้นที่1จะเป็นมหาพลนี่มหาพลนะคะ2จะเป็นพายแก้วพายแก้วนี่3จะเป็นยุทธหัตถีเนี่ย หน้าขั้นสุดเขากระดูกชัดพื้นชมพูนะคะนี่หัว ยุทธหัตถี4เป็นชมพูพานคลองเมือง นี่นะคะชุดที่7นะคะชุดที่7ชุดงานไม้เก่า ชุดต่อไปชุดที่8นะคะ มี4หัว จะเป็นหงส์ดารุณนะคะหัวใหญ่มาก นี่นะคะหงส์ดารุณนะคะ นี่กัด โตขึ้นไปกัดสีสวยๆนะคะตัวนี้1 2จะเป็นราชาวดีนะคะนี่ ดูหัว3จะเป็นมนต์สวรรค์นะคะ ตัวตะกี้ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนี่นะคะ มนต์สวรรค์ ตัวต่อไป จังหวัดตรัง นี่นะคะ ชุดที่8นะคะชุดที่8ชุดต่อไปชุดที่9 10 11จะมี5หัวนะคะ1หงส์ดารุณใหญ่เหมือนกันเหมือนตะกี้เลยนี่นะคะ นี่ หงส์ดารุณ1 2จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เมล็ด 3จะเป็นเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองหัวก็จะประมาณนี้ 4จะเป็น โจโฉไม้เก่า นี่ อยู่ข้างนอกก็จะแข็งแรงนะคะแข็งแรงกว่าอยู่ในตู้เนาะ5จะเป็นเพชรพญามังกรนี่นะคะ ชุดที่9นะคะชุดที่9ชุดต่อไปชุดที่10นะคะ1จะเป็น วิมานดินนะคะหัวยาวลงมาเลย นี่นะคะวิมานดินนะคะเป็นไม้ด่างเนาะด่างทรงเตี้ยตัวที่1 2จะเป็นณเมืองนนท์หัวใหญ่มาก มาอยู่นอกตู้ก็เปิดด่างมาแบบนี้นะคะนี่ ดูหัว ใหญ่มาก3เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ป้ายสวยๆเลยดูหัว นี่เท้าหิรัน4ตัวนี้จะเป็นเงินแสนแผงเขามีชื่อนะคะแต่ว่าปูจำไม่ได้แล้วก็ดอกกำลังมานะคะนี่ เงินแสนแผงนะปูจะเขียนป้ายว่าเงินแสนแผงนะคะตัวไหนที่ไม่ได้เขียนป้ายก็คือลูกไม้นะคะนี่ก็เป็นลูกไม้ ดูนะคะเนี่ย สีแบบสวยนี่ ออกเป็นสีแดง หัวนะคะ ชุดที่10นะคะชุดที่10ชุดต่อไปชุดที่11นะคะ1ตัวนี้จะเป็นจันทโครบนะคะเนี่ยได้แดดก็จะเริ่มกัดหน้าเป็นสีชมพูเป็นไม้เก่า หัวโตนะคะ1 2ตัวนี้จะเป็นเพชรบุรีนี่นะคะ เหมือนกระดูกเขาก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไรมังคุดหรือเปล่าเป็นใบกลมนะคะนี่หัวนี่3สยามพหุรงแผงนี่นะคะ นี่หัว 4หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิมอยู่นอกตู้ปูว่าเขาสวยมากกระดูกเขาก็ชัดนะคะเนี่ย หัวก็จะประมาณนี้ หลวงปู่ทิม5ตัวนี้นำเสนอมากลูกไม้สวยมาก เป็นทรงใบยังไงก็ไม่รู้นะคะเนี่ยหัวก็จะประมาณนี้ ลูกไม้เมล็ดนะคะชุดที่11นะคะชุดต่อไปชุดที่12จะเป็นชุดลูกไม้จะมีแค่2ต้นนะคะราคาก็200 บาทนะคะเดี๋ยวปูให้ดู มันพันกันมันพันกัน นี่นะคะดูหน้านี้ก่อน เนี่ยออกด่างแบบนี้เลย ด่างใบกลมเหมือนกันก็จะคล้ายๆกับพวกเจ้าปอแก้วราชาวดีนะคะ ดูหัวเขานี่ หัวใหญ่มากนะคะ นี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะเอาไปตั้งดูฟอร์มนอกตู้ได้เลย2นี่ก็ มีหน่อ1มีแม่1นี่นะคะดูหัว ใหญ่มากแต่ตัวนี้จะเป็นสีเข้มเดี๋ยวปูให้ดูสีนี่ จะเป็นสีเข้มเหมือนกระดูกจะ ดำๆอมเขียวนะคะเนี่ย สี เขาเรียกว่าสีอะไรจะว่าเป็นสีเลือดหมูไหมสีหรือว่าสีแดงเข้มเลย นี่นะคะมี แม่หนึ่งหน่อหนึ่ง เนี่ย นี่นะคะ ชุดที่12นะคะจะเป็นชุดคู่แบบนี้ราคาเท่ากันใครชอบลูกไม้เมล็ดนะคะที่เห็นหน้าเห็นฟอร์มแล้วเนาะนี่นะคะ12นะคะ มีชุดทั้งหมด12ชุดนะคะต่อไปจะเป็น งานขายหัวอย่างเดียวนะคะ มีค่าส่งอยู่20 บาทเนาะตัวแรกก็จะเป็นมีต้นเดียวเด้อชายชนเด้อ นี่นะคะชายชนหลอดใหม่ แล้วดูหัว นี่นะคะชายชนอยู่ที่180 บาทนะคะชายชน เอาไปทำจำนวนได้อีกหลายต้นเลยใครสายผ่านะคะนี่ ชายชนนะคะ180 บาท2ตัวนี้สุดปรารถนา ดูหัวเขาซะก่อนเท่าไข่ไก่นะคะเนี่ย นี่นะคะสุดปรารถนา100 บาทนะคะสุดปรารถนาถ้าซื้อรวมชุดเซ็ตก็ ไม่มีค่าส่งเนาะ ตัวนี้ปูนำเสนอมากปูไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะเนี่ยปูแจ้งมาก่อนไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เนี่ยพอน่าจะเป็นหน้าขั้นสุดท้ายของเขานะคะแล้วมีดอกมาด้วย <laughs> หัวเขาก็โตนะคะนี่ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะตัวนี้ ถ้าโทรมาสั่งซื้อก็ จะว่าอะไรดีอะ ปูพูดเป็นลูกไม้แล้วกันเนาะลูกไม้ชมพูมีดอกนะคะถ้าจะเอาต้นนี้นะคะว่าลูกไม้ชมพูมีดอก150 บาทนะคะนี่ อันนี้มีหนึ่ง ต่อไปอันนี้จะเป็นลูกไม้ แม่หนึ่งลูกหนึ่งเนี่ยก็มีดอกเหมือนกันนี่นะคะเนี่ยดูอันนี้เป็นด่างเหลืองเหมือนจะเป็นลูกเก้าทับนั่นแหละนี่นะคะ นี่ นะคะ180 บาทนะคะเหมือนก่อนหน้านี้แย่งกันนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นฟอร์มแบบ 3-4 ต้นนะคะแต่นี่มี2แต่คือดูความสวย นี่นะคะด่างเทพเลยด่างสวยทั้ง2ต้น ลูกเก้าทับมีดอกนะคะถ้าโทรมาเนาะลูกเก้าทับมีดอก180 บาท ตัวต่อไป นี่ให้ดูหน้าก่อน มันเป็นตัวเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือ เขา จะเป็นด่างนะคะตอนยังพื้นเขียวเนาะแต่นี่คือพื้นขั้นสุดเขานะคะ นี่จะออกใบกลมหน่อยนี่นะคะ ก็เหมือนกันแม่หนึ่งหน่อหนึ่งหัวใหญ่มาก ตัวนี้จะพูดว่าเป็น เอาเป็นลูกไม้ด่างแล้วกันเนาะลูกไม้ด่าง เนี่ยใบแรกๆถ้ายังไม่ขั้นสุดเขาจะด่าง นะคะ180เหมือนกันนะคะ นี่ ต้นที่หนึ่งเนาะ180เพราะกอที่หนึ่ง180ลูกไม้ด่างนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันแม่หนึ่งลูกหนึ่ง แต่หัวจะ เล็กลงมากว่านั้นเยอะเลย แต่เนี้ยยังไม่ถึงขั้นสุดนะคะ จะเป็นด่างแบบนี้ เนี่ยก่อนที่เขาจะเป็นหน้านั้น ก็จะเป็นด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกไม้ด่างกอสองนะคะ100 บาทนะคะ สวยเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน นี่ เป็นหน้านี้ อันสุดท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเก้าทับเหมือนกันกอดูหัว นี่นะคะ มีประมาณ4-5ต้นเลย เนี่ยก็จะด่างแบบนี้ นี่นะคะ ตะกี้อาจจะเป็นลูกเก้าทับมีดอกนะคะ แต่นี่คือเป็นกอเก้าทับเฉยๆ ราคาเท่ากันนะคะ180 บาท ต้องแจ้งนะคะกอ เก้าทับ180กับ <laughs> เดี๋ยวก่อนฟูงงกอลูกเก้าทับนะคะ180กอที่สองอ่ะ ตัวนี้ที่มีดอกอ่ะเป็นกอที่หนึ่งนะคะ ราคาเท่ากัน แต่นี่มีสองอันนั้นมี4-5ต้น นี่นะคะ ใครโทรมาก่อน ได้ก่อนไม่งงเนาะอันนี้เป็นกอลูกเก้าทับกอที่สองนะคะ อันนี้เป็นกอที่หนึ่งนะคะ ราคาเท่ากัน สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีงานไม้หัวมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ